ครับพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ จะมาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับผม ก็ ผมก็ได้ทำช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อมา ก็ น่าจะ ปีเกือบปีแล้วครับ เกือบปีแล้วน่าจะอีกยังไม่กี่เดือนน่าจะครบปี แต่จริงๆแล้วช่องที่ผมเปิดมา คือช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนี้ก็มีการเปลี่ยนชื่อแล้วก็สมัคร YouTube มา ก็หลายปีพอสมควรนะครับ แต่ยังไม่ได้เริ่มทำ วิดีโอแล้วก็ ทำช่องแล้วก็ทำเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อหาสาระเนาะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับวันนี้ก็ เป็นวันที่ผู้ติดตามใกล้จะครบผ่านเกณฑ์แล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่คนนะครับ วันนี้ก็เลยมา พบปะกับ เอฟ ซี นะครับ ก็เป็นช่วงปีใหม่นะครับ หลังจากปีใหม่มาก็เป็นช่วงที่ โควิดนะครับ ก็ระบาดระลอกที่ห้านะครับ ก็เป็น อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะก็เลยมาถ่ายทำวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันนี้วันที่ เป็นวันเด็กนะครับ วันนี้เป็นวันเด็กเป็นวันที่แปดนะครับมกราคมสองห้าหกห้านะครับ ปกติแล้วก็จัดงานวันเด็กนะครับ วันเด็กก็ไม่ได้จัดมาหลายปีแล้วน่าจะสองปีแล้วมั้งครับไม่ได้จัดงานวันเด็กนะครับ ทุกทีก็จะได้จัดแต่ด้วยช่วงสถานการณ์โรคระบาดก็เลยไม่ได้จัด วันนี้ก็เลยมาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงที่ปีใหม่นะครับ ทางช่องพ่อใหญ่โจวันนคอนะครับ ก็เลย คิดว่านะครับก็เลยว่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนพระนะครับซึ่ง จริงๆแล้วนะครับปกติผมก็จะแขวนอยู่ จะมีอยู่ สามสามพวงนะครับสามพวงแล้วก็ พวงใหญ่ก็อยู่ใน รถเก๋งนะครับ ซึ่งก็เป็นพวงที่ผมแขวนประจำนะครับ แต่ช่วงหลังๆนี้ก็มีการนำพระนำวัตถุมงคลนะครับ มาแขวนเยอะนะครับ ก็เลยสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ บางพวงก็แขวนไว้ที่รถนะครับ ปกติช่วงนี้ผมก็แขวนอยู่ประมาณสามพวงนะครับสามพวง นะครับพวงละ สามองค์บ้างนะครับ ห้าองค์บ้างนะครับ ซึ่งก็เป็นพระเกจิอาจารย์ยุคใหม่นะครับ ไม่ใช่เป็นรุ่นเก่านะครับ เป็นพระใหม่นะครับ ก็เหมือนกับพวงแรกนะครับพวงแรกนะครับ ก็เป็นของหลวง หลวงปู่เฮงนะครับ อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นรุ่นเจริญพรสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของหลวงปู่เฮงวัดอะไรนะวัด วัด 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 วัดช่องจอมอะไรนี่แหละบ้านด่านช่องจอมนี่ไม่แน่ใจนะครับ เป็นเหรียญของท่านนะครับ แล้วก็เป็น เหรียญเจ้าสัวแสนล้านนะครับ หลวงปู่รวยนะครับ แล้วก็เหรียญ ของหลวง หลวงพ่อเฮียวนะครับ อยู่ที่หนองสโนบุญทลิกนะครับ ก็เป็นพวง ชุดที่ผมแขวนที่จะ แขวนไว้ด้านนอกนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับหลวงปู่เหี่ยวท่านก็ เป็นครูบาอาจารย์ทางสายจังหวัดอุบลนะครับ ก็มีประสบการณ์นะครับ ที่ว่าทำไมถึงถึงแขวนรุ่นนี้ก็คือ ชื่อของหลวงพ่อเนาะก็คือ หลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวยแล้วก็ หลวงปู่เฮงแล้วก็หลวงปู่เหี่ยว เพราะว่าชื่อจริงๆท่านก็คือหลวงพ่อทวีนะครับ ก็เลยนำมาแขวนนะครับ โดยชื่อหลวงพ่อเป็นมงคลนะครับสำหรับพวงนี้นะครับ และพวงหลักนะครับ ที่แขวนด้านนอกคือเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณของ ของยาท่านโทนนะครับยาท่านโทนนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ในจังหวัดอุบลนะครับ อยู่วัดบ้านพลับนะครับอำเภอเคืองในนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็มีพญาครุฑของหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนะครับ แล้วก็พญาครุฑของพระอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองนะครับ พระอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองนะครับ ผมก็เป็นวัตถุมงคลนะครับ อีกที่ผมแขวนติดตัวเป็นประจำนะครับ โดยที่จะนำมาแขวนไว้ด้านนอกนะครับ ก็จะแขวนประมาณนี้นะครับ อาจจะเยอะหน่อยนะครับ เป็นคนที่ชอบพระนะครับ ก็เลยอาจจะเยอะหน่อยนะครับ แล้วพวงต่อมานะครับ ก็เป็นพวงที่แขวนด้านในนะครับ ก็จะมี ของเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ของหลวงปู่แก้ววัดอัมพวันนะครับ อยู่ที่ตะการจังหวัดอุบลนะครับ ก็เป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งองค์หนึ่งนะครับ ที่ท่านก็ได้เริ่มสร้างวัตถุมงคลมีศิษยานุศิษย์ได้เริ่มมาสร้างวัตถุมงคลของท่านนะครับ แล้วก็จะมีการพัฒนาวัดวาอารามนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ ทางสายจังหวัดอุบลไทยทางสำเร็จลุนนะครับ สำหรับหลวงปู่แก้วเพราะว่าชื่อท่านก็เป็น อีกอย่างก็ชื่อแก้วด้วยนะครับ ชื่อเป็นมงคลนะครับ องค์ต่อมาคือหลวงปู่บุญมานะครับ หลวงปู่บุญมาก็เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับ เนื้ออาราปังก้านะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นพยัคฆ์แสนล้านหรือเปล่านะครับผมรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ หลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อรวยรุ่นแรกนะครับทำไมถึงแขวนหลวงพ่อรวย สำหรับเหรียญนี้นะครับ ไม่ใช่เหรียญของ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดมาตาพุทธจังหวัดระยองนะครับ อีกอย่างก็คือชื่อท่านนะครับ ผมชอบว่าหลวงพ่อรวยนะครับ และอีกอย่างวัตถุมงคลของท่านก็มีชื่อเสียงแล้วก็มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็เป็นที่สะสมนะครับของผู้ที่ ศรัทธานะครับในวัตถุมงคล หลวงพ่อรวยก็เป็นอีกครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่ ต่อไปนะครับ วัตถุมงคลของท่านก็จะมีชื่อเสียงเป็นที่ต้องการของผู้ที่สะสมพระเครื่องนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแรกของท่านนะครับ แล้วเหรียญต่อมานะครับก็เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะครับเป็นพระปิดตาไพรีพินาศนะครับสำหรับราคาก็ไม่สูงหรอกครับก็คือหลักร้อยนะครับ ร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบบาทเช่ามาก็ประมาณร้อยห้าสิบไม่แน่ใจพอดีครอบมาได้นะครับก็เลยนำมาแขวนเพราะว่าอีกอย่างชื่อท่านหลวงพ่อฟูนะครับแล้วก็พระปิดตาเป็นพระที่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับผมเกิดวันศุกร์ก็เลยนำพระปิดตาของท่านมาแขวนซึ่งก็เป็นพระปิดตาไพรีพินาศนะครับเหรียญก็ออกแบบสวยงามนะครับ นะครับออกแบบสวยงามข้างหลังก็จะเป็นยันต่างๆนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อสวยนะครับราคาไม่แพงอาจจะให้คุณค่าทางจิตใจนะครับก็เลยนำมาแขวนนะครับ แล้วเหรียญต่อมาก็เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับวัด วัดหนองค้อนะครับอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับเป็นเหรียญ เจริญพรหันข้างนะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยงามอีกอย่างช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกจิอาจารย์ยุคใหม่นะครับเริ่มมีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อรวยวัดมาตาพุธแล้วก็หลวงพ่อทองสุขนะครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเนาะหลวงพ่อบุญมานะครับหลวงพ่อหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ รุ่นหลังๆก็มีการมีศิษย์เริ่มเข้าไปให้สร้างวัตถุมงคลนะครับเราก็เลือกสะสมนะครับเลือกหาเอาว่าเราศรัทธาหลวงพ่อไหนนะครับเรา ดูแล้วประวัติการสร้างนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์การสร้างเป็นยังไงเราก็ค่อยมาสะสมแล้วก็สะสมตามที่เราชอบเราศรัทธาก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับซึ่ง ผมก็ได้แขวนติดตัวนะครับก็กำลังคิดอยู่ครับว่าจะ สับเปลี่ยนยังไงพอดี เหรียญไหนนะครับหลวงพ่อไหนก็มีความศรัทธาหมดนะก็เลยคิดไม่ออกว่าจะเอายังไงดี <laughs> นะครับก็กำลังจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนของครูบาอาจารย์เป็นยุคเก่านะครับยุคเก่าๆนะครับ สำหรับ พระกิ่งนะครับพระกิ่งก็จะมีหลายหลายองค์นะครับพระกิ่งก็จะเป็นพระกิ่ง พระกิ่งสายใต้นะครับแต่ก่อนก็เคยแขวนพระกิ่งนะครับทีนี้ก็คือพระกิ่งนี้ถ้าเราแขวนหลายองค์ก็จะทำให้มีน้ำหนักนะครับคอนะก็เลยเปลี่ยนเป็นเหรียญนะครับก็เลยสะสมไว้ก่อนนะครับเป็นพระกิ่งของ พ่อท่านทองนะครับ พ่อท่านทองอยู่จังหวัดพัทลุงนะครับวัด ภูเขาทองนะครับ พ่อท่านคล้อยวัดภูเขาทองนะครับท่านก็เป็นสายอ้อสายเขาอ้อนะครับจังหวัดพัทลุงนะครับเป็นเนื้อนวโลหะออกเป็นเนื้อสวยมากครับเนื้อสวยนะครับนวโลหะ นะครับเนื้อพิเศษด้วยนะครับสร้างไม่กี่องค์เลยนะครับสวยมากนะครับ แล้วก็เป็นพระกิ่งหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับสำหรับพระกิ่งรุ่นนี้นะผมก็แขวนติดตัวตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ แต่ตอนหลังก็ได้นำรูปหล่อท่านเป็นรุ่นเดียวกันนี่แหละครับที่ปลุกเสกพร้อมกันนำมาแขวนนะครับก็เป็นพระกิ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมสะสมมานะครับผม แล้วอีกองค์หนึ่งก็คือพระกิ่ง อุปคุตของหลวงปู่คำบุนะครับวัดกุดชมพูนะครับเป็นพระกิ่งอุปคุตนะครับซึ่งรุ่นนี้ก็มีการ สร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับโดย หลายวาระนะครับหลวงปู่คำบุท่านก็ปลุกเสกด้วยปลุกเสกเดี่ยวแล้วก็มีการพุทธภิเษกอยู่ที่วัด ศรีสุดารามหรือเปล่านี่นะครับก็มีครูบาอาจารย์มาร่วมพุทธาภิเษกก็เป็นพระกิ่งอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมนะครับของหลวงปู่คำบุนะครับรุ่นนี้เนื้อนี้ก็เป็นเนื้อนวโลหะนะครับสร้างไม่กี่องค์นะครับ เนื้อนวโลหะนะครับผมก็เป็นที่ผมสะสมไว้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่โอกาสดีนะครับวันโอกาสดีก็เลยมาพบปะนะครับทาง เอฟ ซี ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับซึ่ง สำหรับห้องพระนะครับก็ยังไม่ลงตัวนะครับยังไม่ได้ลงตัวเพราะว่าจะจัดยังไงให้ลงตัวเพราะว่ามีทั้ง รูปหล่อด้วยนะครับแล้วก็ อะไรเหรียญพยัญต่างๆนะครับเครื่องรางต่างๆนะครับเวลาเราจัดเราก็ต้องจัดให้ตามลำดับตามขั้นตอนตามชั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็ ยังไม่ลงตัวนะครับก็เลยยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางนะครับถ้ามีโอกาสก็จะได้จัดให้ลงตัวตามให้ถูกต้องตามหลักการจัดนะครับสำหรับห้องนี้ก็เป็นห้องที่ผมใช้ในการสวด สวดมนต์นะครับนั่งสมาธินะครับซึ่งบทสวดที่ผมใช้เป็นประจำก็จะมี ก็มีการบูชาพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็คาถาอิติปิโสนะครับบูชาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูนะครับแล้วก็เป็นคาถาปิโยนะครับเป็นคาถาในทาง เมตตามหานิยมเป็นที่รักของเทพเทวดานะครับแล้วก็คาถายันทุนนิมิตังเป็นคาถาที่ใช้สำหรับในการสวดแก้ แก้ฝันร้ายนะครับป้องกันการฝันร้ายและก็คาถาต่างๆนะครับบทสวดที่ผมสวดเป็นประจำก็จะมี คาถาเงินล้านนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับวัดท่าสุงซึ่งผมก็ได้สวดมาหลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็คาถามหาจักรพรรดินะครับซึ่งก็เป็นคาถาที่ผมได้ ได้ดูจาก YouTube นะครับได้เห็นในอินเทอร์เน็ตต่างๆก็เป็นคาถาที่น่าสนใจ และก็ฟังจากประสบการณ์ผู้ที่ได้สวดนะครับผมก็เลยนำพระคาถามหาจักรพรรดินี้เป็นคาถาหลักที่ผมใช้ในการสวดนะครับซึ่งจะ ซึ่งสวดแค่เก้าจบนะครับไม่ไม่เยอะนะครับก็เป็นคาถาหลักที่ใช้ในการสวด และช่วงหลังก็มีการสวดคาถาชินบัญชรนะครับเสริมเข้ามาก็แล้วแต่โอกาสตามเวลา ก็จะนั่งสมาธิตามโอกาสนะครับตามเวลาที่เรามีนะครับก็จะมีการรักษาศีลห้า นะครับศีลแปดนะครับในวันพระนะครับก็เป็นการสะสมบุญบารมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับซึ่งทางกับผม เจ้าของช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อก็ได้ ดำเนินการมาประมาณนี้นะครับก็จะมีการนำคลิปวิดีโอ ทางครูบาอาจารย์ทางวัตถุมงคลมาแนะนำนะครับเพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็แนะนำสถานที่ ท่องเที่ยววัดวาอารามต่างๆนะครับซึ่งช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อก็ได้ทำคลิปประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ได้ ให้กำลังใจ ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับในการที่จะนำคลิปมาให้ท่านได้รับชมนะครับบางคลิปอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเนาะผมก็ได้อาจจะไม่ได้ไปตัดต่อให้ แบบเป็นวิดีโอนะครับเพียงแต่ว่าผมอาจจะ ถ่ายมาแล้วก็เอามาลงนะครับก็เป็น แนวทางที่ผมก็จัด ทำคลิปประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็ขอ ต้องขออภัยทาง เอฟ ซี นะครับทุกท่านที่ได้ ให้กำลังใจนะครับให้กดติดตามกด Subscribe ช่องพี่โจบ้านโนนค้อนะครับยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ให้ทุกท่านนะครับจงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการในสิ่งที่มุ่งหวังสิ่งใดที่ท่าน ต้องการที่ที่ท่านมุ่งหวังขอให้จงสำเร็จสำเร็จทุกประการ สาธุ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ